สวัสดีหกท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเดินกลับนะทุกคน รถเราอยู่ฝั่งที่ตะวันออก เราก็เดินไปเรื่อยๆแล้วกัน เดินกลับบ้านเนาะ บ่มีแฮงแล้ว
ลินไปผ่าตัดเลยจ้ะ เองไปตัดเลย เรียนอะไร ผ่าตัด
คุณทองสุขสวัสดีค่ะ เพลียมากเลยคุณทองสุข เพลียมากๆเลย เดี๋ยวอาตะวันจะพาเดินแล้ว กะว่าเดินไปถึงรถเราก็กลับเลย เพราะว่า ถ้าไลฟ์ไลฟ์ไม่ไลฟ์ไม่ค่อยโอเราก็เราก็ลงนะเพื่อน เข้าบ้านก่อน หาอะไรทำ พาเหลียวเดินกลับบ้านละปวดหัวมากเลยพี่ เพลียมากๆเลยอ่ะเออ ไปสวัสดีแปดท่านด้วยเดี๋ยวเราเดินเดินไปที่รถเรานะคะทุกคนเนาะไป ของก็อยู่รถแล้วล่ะ ท่าทางก็คงจะได้กลับเลยแหละนะ รถอยู่ฝั่งที่ตะวันออก หอนาฬิกา เราอยู่ ถนนกรุงศรีใน ที่ตะวันตกหอนาฬิกานะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเดินไป ฝั่งทิศตะวันออกนะ ทักทายทุกคนทุกท่านนะคะ ตลาดเมืองสุรินทร์นะทุกคน อืม เดี๋ยวเก็บให้ชมกัน ฝั่งนี้นะ โอ้ยเหนื่อย เพลีย ปวดหัวมากๆนะทุกคน อืม ปวดหัวแห้งๆ ไปเดี๋ยวเข้าบ้านละ เดินฝั่งนี้ทุกคนเนาะ อ่ะ โอ้ สวัสดีห้าท่านด้วยขอบคุณคุณทองสุขหัวใจพลังบวกมานะคะ ขอบคุณมากๆเลยเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะทุกคน ได้เวลากลับนะทุกคนเนาะเดี๋ยวก็เดินไปถึงรถก็คงจะลงพอดียายสวัสดีค่ะยาย สวัสดีค่ะ โอ้รู้สึกปวดหัวหนูเข้าบ้านแล้ว <laughs> เออหนูไม่ไหวละ โอเคโอเคกินยามาแล้วแม่เดี๋ยวก็เก็บเดี๋ยวเก็บไฮไลท์ให้ชมนะทุกคน